ดูโอเคเพิ่งแตกตาตุ่มมาแบบนี้นะแล้วก็ถอดได้นะ ถ้าเราถอดได้
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're
ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมเต็มจอเลยครับผม <laughs> สี่ต้นเต็มจอเต็มหน้าเฟรมเลย ก็กราบ นมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆทุกท่านด้วยครับผม เป็นไงลูกมาทำไมลูก ทำงานไม่ต้องมากวนพ่อสิลูก อันนี้จะเป็นรอยที่โดนแดดเผานะแต่หาดีแล้วนะหาดีนะแข็งแรงมากชุดนี้แข็งแรงมากเพราะว่าได้น้ำฝนนะครับผม ตัวนี้เป็นไม้ที่ผมตัดกิ่งไปเสียบนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะแต่ว่าถ้าตัดกิ่งไปเสียบแน่นอนดอกสวยแน่ อันนี้ไม่โกหกนะถ้าต้นไหนที่ผมดูดอกแล้วว่าดอกสวยจะตัดไปเสียบ เวลาตัดกิ่งไปเสียบไปไหมเขาผมตัดไปสองกิ่งเขาก็จะแตกความมาโอเคเลยตัวนี้สวยนะความสวย อันนี้จะเป็นคาร์เนชั่นนะ เผื่อท่านยังชอบคาร์เนชั่นอยู่ อันนี้ตอสวยดีนะอันนี้ไม่ใช่ตัวสูงนะเป็นตอล่ำหน่อย ก็อันนี้จะล่ำ อันนี้จะล่ำมาหน่อยหนึ่ง <laughs> ล่ำมาหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นอังกอร์ตอนนี้เป็นตอที่ทำเป็นต้นพันธุ์เสียบนะที่ผมตัดผ่าริม ที่ผมเคยทำให้ดูได้ผ่าริมคือ แล้วก็ผมก็ตัดตัวนี้ไปเสียบแล้วก็เขาก็แตกความแล้วก็เอามาขาย <laughs> อันนี้จะเป็นเพชรตาแมวหรือว่า อัญมณีนะอันนี้ดอกสวยนะ อันนี้เป็นไม้ที่โครงสร้าง กิ่งจะอวบๆสวยๆจะดูแพงนะคือความสูงความใหญ่ประมาณนี้นะเทียบกับบรรทัด ประมาณนี้นะความสูงประมาณนี้ถอยห่างๆหน่อย ชุดนี้ก็ มัน ไม่แพงนะเพราะค่าส่งค่ากล่องเนาะ ก็หากจะช่วยเหลือนะ390 บาทนะครับผมชุดนี้390 บาท มันก็จะถูกต้นละ70 บาทนะประมาณนั่นแหละประมาณ ไม่70 บาทก็60 67 บาทประมาณนั้นประมาณคิดว่านะ ว่ากล่อง20ค่าส่งก็100ก็หักออกไป120หักไป120ก็นั่นแหละราคา390 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูอีกแบบหนึ่งนะ ครับผมนี่คือการเสียบผ่าริมเห็นไหม ไม้เริ่มติดแล้วกิ่งเล็กๆนะที่ผมต้องผ่าริมก่อนแล้วก็ ติดแล้วนะ ต้องจะได้ไปทำสายพันธุ์ต่อ แล้วก็เวลาที่เสียบไม้ก็มีถามก็มานะครับผมถามมาอยู่ว่า เสียบแล้วเราถอดถุงได้ตอนไหน อันนี้ มันวันไหนไม่มีวันกำหนดนะแค่เราดูโอเคเพิ่งแตกตาตุ่มมาแบบนี้นะแล้วก็ถอดได้นะ ถ้าเราถอดได้แล้วก็ถอดไว้แล้วก็เขาก็จะได้รับออกซิเจนหรือว่ารับ รับแสงแดดรับ อากาศนะ เขาก็ จะหมายถึงว่า ติด ไวแตกกิ่งได้ไวนะ ประมาณนั้นแหละ ก็ผม ไม่ได้กำหนดวันนะไม่ได้กำหนดวันในการถอดถุงนะครับผมก็ เราเห็นมีตาตุ่มออกมาเราก็ถอดถุงได้ครับผมถอดถุงได้ ก็ ขอบคุณครับผมที่ถามเข้ามาก็มีอะไรถามเข้ามาได้หมด แต่ว่าอาจจะฟังรู้เรื่องไหมเวลาที่ผมพูดผมก็พูดไม่ค่อยชัดด้วย อาจจะนำเสนอไม่ค่อยชัดเจนด้วยก็กราบขอโทษด้วยครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ช่วยเหลือ พอดี อันนี้ก็ ถอดเมื่อกี้นะอันนี้ผมถอดเมื่อกี้เองนะถอดก่อนถ่ายเมื่อกี้นะครับผม เนี่ยถอดเมื่อกี้ถอดก่อนถ่ายนะถอดก่อนถ่ายเมื่อกี้เอามาถ่ายให้ดู ก็ไม่ได้กำหนดวันเนาะเราเห็นว่ามีตาตุ่มงอกมาแล้วก็ถอด อันนี้กิ่งนี้ว่าจะเสียบใหม่แต่ว่าไม่รู้ตรงนี้จะติดไหม เพราะอันนี้ใช้ ตัวเดียวทั้ง3กิ่ง ถ้าเสียบใหม่ต้องตัดอีก2กิ่ง เพราะว่าให้เป็นแฟนซีถ้าอีกกิ่งหนึ่งมันใส่มันก็ อันนี้มีแดงครับใหญ่ตัวหนึ่งนะดอกก็โตนะ ยักษ์ญี่ปุ่นนะ ลำต้นสูงอันนี้เสียบสูงนะ อันนี้เป็นแดงซับ วันนี้จะออกไป <laughs> วันหยุดอีกหนึ่งวัน จะไปซื้อนมมาให้แม่ เผื่อได้ต้นนี้ <laughs> ก็คงจะได้ค่านมพอดีกับชุดนั้น ก็พูดแบบนี้แหละเอาแบบนี้เลยนะก็ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็ต้องขายชวนชมถึงจะมีเงิน ค่ายาค่าหมอแล้วก็ค่านม ก็เป็นอาหารผู้ป่วยด้วย ก็ขอบคุณนะผมไม่มีอะไรตอบแทนก็มานำเสนอแบบนี้แหละ ก็ขอบคุณนะครับผมที่ ช่วยเหลือให้ผมมีเวลาได้อยู่กับเมียนานขึ้น ไปลูก ก็มาเท่านี้ครับผมมันก็มีจะต้นงามบ้างไม่งามบ้างผมเองก็ต้อง ไม่ทำแบบชมอย่างเดียวนะเพราะเสาร์อาทิตย์ผมไปทำงาน แล้วก็ไปที่ทุ่งนาด้วยผมไปทำงานที่นาด้วยเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูแล้วก็ต้องซักเสื้อผ้าต้องไปทำโน่นทำนี่ด้วยไปซื้อน้ำดื่มด้วยมัน หลายอย่าง <laughs> หลายอย่างมันก็เลยไม่ค่อยได้ตอบไลน์แบบ ทันท่วงทีนะ ไลน์มาผมตอบช้าผมขอโทษด้วยเวลาไปทุ่งนาส่วนมากโทรศัพท์ไม่ได้ไปเพราะว่า โทรศัพท์มันไม่ค่อยดีนะถ้าโทรศัพท์ไปด้วยเวลาถ้าตกน้ำหรืออะไร ผมจบเลยว่าผมไม่มีปัญญาซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ผมต้องรักษาให้ดีที่สุด ก็เลยไม่ได้ไปด้วยก็ถึงกลับมาบ้านถึงได้มาตอบครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชม ไปแล้วลูกขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ